คุณเคยสงสัยไหมครับว่าในช่วงที่คุณกับใครสักคนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงจีบกันคุยกัน เราจะมีวิธีเช็คยังไงบ้างนะ เราถึงจะรู้ได้ว่าคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเขาชอบเรา หรือเขารักเราจากใจจริงจริง ๆ โดยที่เขาไม่ได้เสแสร้งหรือเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังจะเอาอะไรจากเรา คุณอยากรู้ไหมครับว่าวิธีเช็คเนี่ยมันมีวิธีเช็คไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังครับ แน่นอนครับว่าการที่คุณเนี่ยรู้เรื่องนี้ครับมันไม่แค่คุณรู้เฉยๆนะแต่มันทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะทุ่มเทใจกับคนคนนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะแน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณไม่รู้อะไรเลย ใครเข้ามาจีบคุณ คุณทุ่มเทหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสสูงครับที่คุณจะโดนหลอก แต่ถ้าหากว่าคุณรู้และคุณดูออกว่าใครเข้ามาแบบจริงใจ ใครเข้ามาแบบเฟคคุณจะสามารถรู้ได้ครับว่าคุณควรจะทุ่มเทใจมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นครับเรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยครับ ข้อแรกครับเขาจะรักเราที่เราเป็นครับคนที่รักคุณในสิ่งที่คุณเป็น กับคนที่รักคุณในสิ่งที่คุณมีต่างกันเยอะมากนะ ถ้าเขารักคุณที่คุณเป็น เขาไม่สนครับว่าคุณจะมีอะไร คุณจะหล่อ คุณจะรวย คุณจะสวย คุณจะเก่ง อันนั้นคือเรื่องรองครับ แต่เขารักคุณในแบบที่คุณเป็น นิสัยคุณ ตัวตนของคุณ ถ้าหากว่าเขารักคุณในแบบที่คุณเป็นเนี่ย คนคนนี้ถือว่าเขาจริงใจกับคุณครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขารักเราในแบบที่เราเป็น หรือเขารักเราในสิ่งที่เรามี วิธีง่ายๆครับ เมื่อเขามีโอกาสที่จะตักตวงผลประโยชน์จากคุณ เขาเลือกที่จะทำไหม หรือเขาเลือกที่จะ save คุณ ถ้าเขาเลือกที่จะ protect คุณ นั่นมีโอกาสสูงครับว่าเขารักคุณในสิ่งที่คุณเป็น และแน่นอนครับเมื่อเขารักในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงทั้งข้อดีข้อเสีย เขาก็จะรักในแบบนั้นแหละ แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ต้องปรับอะไรเลยนะ ความสัมพันธ์นะครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่รู้จักกันเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวตนนะแต่คุณต้องปรับจูนบางอย่าง เพื่อให้คุณสามารถเดินไปกับคนคนหนึ่งได้ และข้อที่สองครับก็คือเขาจะมีเวลาให้คุณถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเวลาคนที่ไม่จริงใจเนี่ยเขาจะมาหาเราแค่ตอนที่เขาว่างเท่านั้น แต่คนที่เขาจริงใจเนี่ยเขาจะมาหาคุณเมื่อคุณต้องการเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีเขาอยู่ถึงแม้เขาอาจจะไม่ว่างจริงนะ ต้องไปแบบไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลเนี่ย แต่เขาก็จะบอกคุณว่าเออเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปหาเลย เดี๋ยวซื้อข้าวไปฝากด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่น่ารักอะถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เขาแบบใส่ใจ take care ความรู้สึกคุณขนาดเนี้ย มีโอกาสสูงครับที่คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาหาคุณอย่างจริงใจ แต่ถ้าหากว่าเขาให้อันดับคุณเป็นท้ายๆเลยว่างก็ค่อยมาเจอ นัดคุณไว้แล้ว แต่บังเอิญเพื่อนชวนมาเทคุณแล้วไปหาเพื่อน อันเนี้ยดูทรงแล้วแบบเราไม่สำคัญกับเขาขนาดนั้น และข้อที่สามครับก็คือเขาแคร์ความรู้สึกของคุณมากกว่าความสุขของตัวเองครับคำคำนี้เป็นคำสั้นๆที่ความหมายลึกซึ้งมากเลยนะแคร์ความรู้สึกของคุณมากกว่าความสุขของตัวเอง นั่นหมายความว่าถ้าหากเขามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำและเขามีความสุขแต่คุณไม่สบายใจ คนที่เขาจริงใจกับคุณเนี่ยเขาจะเลือกที่จะไม่ทำไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำนะแต่เขารู้ว่าคุณไม่สบายใจเขาก็จะไม่ทำเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ยอมเลือกความรู้สึกของคุณมากกว่าความสุขของเขา คุณเจอคนที่เขาจริงใจกับคุณแหละแต่ ย้ำนะครับใช้เวลาหน่อยคนบางคนก็รู้ข้อนี้ครับและใช้จุดอ่อนตรงนี้ทำให้อีกฝ่ายตายใจแต่แน่นอนครับคนจะเข้ามาหลอกเนี่ยหลอกได้ไม่นานสุดท้ายตัวตนก็เผยออกคุณต้องใช้เวลาดูเขาสักเดือนหนึ่งอย่างน้อยเดือนหนึ่งถึงสามเดือนดูซิว่าสิ่งที่เขาเป็นกับคุณเนี่ยเขาเป็นได้ตลอดเปล่าเขาสามารถแคร์ความรู้สึกคุณมากกว่าความสุขของเขาได้ตลอดไหมสิ่งเนี้ยคุณต้องใช้เวลาดูและข้อที่สี่ครับก็คือเขาจะรักเพื่อนคุณเหมือนที่คุณรักเพื่อนคุณนั่นแหละถ้าหากว่าเขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนของคุณเขาจะพยายามทำให้เพื่อนคุณรักเขาและเขาก็จะรักเพื่อนคุณเพราะเขารู้ว่าคุณสำคัญกับชีวิตเขาและเขาก็รู้ว่าเพื่อนคุณสำคัญกับชีวิตคุณเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนของคุณรู้สึกไม่ชอบเขาเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เพื่อนคุณชอบเขาซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอคนแบบนี้มีโอกาสสูงครับที่มันบ่งบอกได้ว่าคนคนนี้เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตและข้อที่ห้าครับก็คือเขาจะอยู่กับคุณไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือคุณจะสุขคนที่อยู่กับคุณแค่ในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขเนี่ยใครก็อยู่ได้ครับเพราะว่าในโซนที่มีความสุขอ่ะใครอยู่ก็ happy ณจุดๆนั้นแต่โซนที่คุณกำลังมีความทุกข์อยู่อ่ะไม่ใช่ใครเข้ามาอยู่ก็ได้นะต้องเป็นคนที่เขารักและห่วงใยคุณจริงๆเขาถึงยอมสละเวลามาช่วยเหลือคุณในตอนที่คุณลำบากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะดูใครสักคนว่าเขาจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหนให้คุณลองดูเขาตอนที่คุณเป็นทุกข์เขาอยู่ข้างคุณไหมถ้าเขาอยู่ข้างคุณทุกครั้งเป็นที่พึ่งทางใจได้ตลอดคนนี้ผ่านแต่ถ้าหากว่ามีความสุขมาแจมแต่มีความทุกข์หายหัวอันนี้ไม่ผ่านมันเห็นได้ชัดเลยว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อตักตวงผลประโยชน์คุณอย่างเดียวและนี่แหละครับก็คือห้าข้อครับที่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนที่คุณกำลังคุยหรือจีบอยู่เนี่ยเขาชอบคุณหรือรักคุณจากใจจริงโดยที่ไม่เฟกคุณจำเป็นต้องเอาห้าข้อนี้ไปตรวจดูอย่างละเอียดนะบางทีอารมณ์เราอ่ะมักจะหลอกเราว่าคนนี้แหละจริงใจคนนี้แหละใช่แต่พอมาเช็คห้าข้ออย่างเงี้ยไม่ตรงมันอาจจะมีข้ออื่นที่แบบที่มันนอกเหนือจากห้าข้อนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าห้าข้อนี้มันก็คือหลักๆแล้วอะที่มันสามารถเช็คได้และถ้าหากมันไม่ตรงเลยคุณต้องอย่าหลอกตัวเองนะว่าเขาแบบอาจจะเฟกใส่คุณอยู่ก็ได้เขาอาจจะหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณอยู่ก็ได้สิ่งสำคัญของการดูคนคือเวลาครับคุณอย่ามองข้ามเรื่องเวลาเป็นอันขาดบางคนเข้ามาแรกๆมีครบห้าข้อเลยแต่พออยู่กันไปสามเดือนไม่มีสักข้อก็มีเพราะฉะนั้นใช้เวลาซื่อสัตย์กับตัวเองและคุณจะเจอความรักที่มีความสุขได้ไม่ยากครับ ผม Chong Charis ครับ